สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมโจ้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JoeJo Foliage Plants นะครับช่องที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับหลงรักไม้ใบเลี้ยงดูอย่างถูกวิธีเรียกชื่ออย่างถูกต้องนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆนะครับในการที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเลี้ยงดูเขาได้อย่างสวยงามนะครับช่องนี้ไม่มีคนมือร้อนนะครับทุกคนสามารถเลี้ยงดูได้หมดนะครับทุกคนเลี้ยงดูต้นไม้ได้อย่างสวยงามนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับทีนี้วันนี้นะครับก็จะ มาตอบคำถามนะครับเพื่อนๆนะครับที่สอบถามเข้ามาหลังบ้านนะครับว่า อยากจะ F ต้นไม้นะครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีคำศัพท์ใหม่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ยอดไม้ตอไม้ข้อนะครับจะซื้อแบบไหนดีนะครับจะซื้อส่วนไหนดีนะครับผมต้องบอกก่อนที่จะตอบคำถามนะครับว่า จริงๆต้นไม้เวลาคุณเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อให้คุณซื้อต้นไม้ที่เพาะเมล็ดออกมาเลี้ยงออกมาจนสมบูรณ์เป็นต้นใหญ่เลยนะครับออกดอกออกผลแต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจเขาคุณเอาเข้าบ้านคุณมาแล้วคุณไม่รู้ว่าเขาโตวิธีไหนเขาโตยังไงเขาเลี้ยงดูแบบไหนสุดท้ายต้นไม้ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับในขณะที่ไม้ยอดไม้ข้อหรือไม้ตอถ้าคุณเข้าใจเขาว่าเขามาแบบไหนเขาเลี้ยงดูยังไงเขาเจริญเติบโตเป็นยังไงต่อไปหลังจากนี้นะครับอันเนี้ยคุณสำเร็จและคุณสามารถที่จะเลี้ยงดูเขาได้ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะครับอย่างน้อยก็เข้าใจอยู่ว่าบางต้นนะราคาค่อนข้างสูงนะครับการที่คุณจะซื้อทั้งต้นมาเลยเนี่ยอาจจะมีราคาแพงนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้นะผมก็จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะก็จะมีทั้ง ไม้ข้อไม้ตอแล้วก็ไม้ยอดนะครับอันแรกเลยนะอันแรกเลยก็จะเป็นไม้ข้ออันนี้ให้ดูข้อก่อนละกันเนาะอันนี้แนะนำข้ออันนี้ไม้ตอนะครับอันนี้ไม้ยอดนะครับวันนี้ก็จะมีพืช2สกุลนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะ2สกุล3ชนิดนะครับสกุลแรกก็เป็นสกุลมอนสเตอร่านะครับตัวนี้คือมอนสเตอร่า borsigiana นะครับหรือหลายๆคนเรียกมอนเลื้อยนะมอนเหลืองนะครับอันนี้นะจะเป็นตัวสีเหลืองนะครับตัวขาวเรียกอัลโบเนาะทีนี้เจ้าตัวนี้นะก็จะเป็นอยู่ในสกุลของฟิโลเดนดรอนนะครับฟิโลเดนดรอนผมเอามา2ชนิดนะครับชนิดแรกก็จะเป็นเจ้าตัวนี้คุ้นๆไหมครับจะเป็นดูก้านสีส้มๆตัวนี้ก็คือ ก้านส้มด่างเนาะ Philodendron billietiae นะครับตัวต่อมาก็คือเจ้าตัวนี้ตัวนี้ก็คือหลายๆคนเรียก ก้ามกุ้งเนาะก้านส้มอันนี้คือก้านก้ามกุ้งก้ามกุ้งด่างอันนี้ก็จะเป็น Philodendron pedatum นะครับ Philodendron pedatum เนาะก็จะมี พืช2สกุลนะครับ2สกุล3ชนิดนะครับทีนี้ถามว่าทำไมต้องเอาพระเอก3ตัวนี้มานะครับอันแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่าเวลาคุณซื้อ ยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไม้ข้อนะครับอันนี้เนาะข้อคือเกิดจากการสับข้อเนาะหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มสับเก่งมากขึ้นเนาะก็เอาเจ้าข้อเนี้ยเอาไปปลูกเอาไปวางบนวัสดุนะครับเห็นไหมผมเอาข้อมาก็มีเพียงใบเดียวสุดท้ายยอดใหม่เขาออกเนาะออกบริเวณตาใบนะครับซึ่งพอแตกออกมาปุ๊บนะแตกออกมาปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นบางคนบอกก็เป็นไม้วางข้อนะครับทีนี้พอต้องบอกถามต่อว่าแล้วคุณคิดไหมว่าเวลาเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆมี3ใบ4ใบ5ใบจนนั้นเป็นต้นใบนี้หลุดร่วงไปสุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นต้นใหม่ขึ้นมา นะครับทีนี้พอบางคนก็เอาดินไปกลบเอาวัสดุไปกลบปุ๊บนะครับพอโตขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเป็นตอไม้แล้วนะครับก็จะมีใบใหม่ขึ้นไปคุณตัดยอดข้างบนทิ้งไม่ใช่ตัดยอดทิ้งคุณตัดเอาไปปลูกมันก็คือตัดส่วนยอดไปตรงนี้มันก็จะกลายเป็นไม้ตอตัดข้อไปเอาไปปลูกก็จะเป็นไม้ข้อแค่นั้นเองนะครับทีนี้ตัวนี้เจ้า ก้านส้มด่างนะครับก้านส้มด่างอันนี้เป็นไม้ตอคือเลี้ยงมานานแล้วนะครับทีนี้ อันตัวนี้นะครับไอ้เจ้า ก้ามกุ้งด่างนะครับก้ามกุ้งด่างอันนี้เป็นไม้ยอดก็คือตัดยอดออกไปแล้วก็เอาไปปลูกนะครับถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงต้องบอกก่อนว่าจริงๆถ้าให้ผมเลือกนะผมก็จริงๆมันไม่เลือกผมก็จะซื้อทั้ง3แบบแต่ผมต้องดูก่อนว่าอันแรกเลยไม้ตอต้องดูก่อนว่าตอเนี้ยเลี้ยงมานานหรือยังนะครับเพราะอะไรเพราะยิ่งไม้ที่มีอายุเยอะๆอัตราการแตกอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างจะช้าแล้วนะครับไม้ที่อายุมากๆนะครับนั่นหมายความว่าคุณอาจจะถามผู้ขายก่อนก็ได้ว่าอันเนี้ยเลี้ยงมากี่ปีแล้วนะครับเหมือนเจ้าตัวเนี้ยก็เลี้ยงมาหลายๆปีแล้วนะครับการอัตราการแตกใบใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างจะช้านะครับแต่ถามว่าแตกไหมแตกนะครับคือมันไม่ถึงกับเป็นตอที่ มีอายุจนตายแล้วนะครับอย่างน้อยมันก็จะมีการอัตราการแตกหน่อใหม่อยู่นะครับอันนี้เนาะทีนี้ ถ้าเป็นตอที่อายุยังไม่ได้เยอะมากก็คือเป็นใช้คำว่าไม้ตอแหละนะครับสุดท้ายอาจจะแบบปีหนึ่งก็ใช้คำว่าไม้ตอได้แล้วถ้าตัดยอด ไปปลูกต่อนะครับซึ่งอันนี้ก็จะสามารถที่จะเอามา เขาเรียกเอามาปลูกได้นะทีนี้พอไม้ข้อล่ะไม้ข้อสุดท้ายตัวนี้เห็นไหมอัตราการดิกตัวมันก็อาจจะเป็นแบบใช้คำว่าวัยรุ่นก็ได้นะครับโตขึ้นเรื่อยๆแตกเร็วขึ้นอัตราการแตกเร็วขึ้นนะครับแต่ทีนี้พอเป็นไม้ยอดนะคุณมาดูเจ้าไม้ยอดตัวนี้เนาะพอเป็นไม้ยอดเสร็จปุ๊บคุณสังเกตดูว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนจะบอกไอเดียมันจะเป็นวัยรุ่นที่เจริญเติบโตได้เร็วที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าบริเวณส่วนยอดของพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนยอดตัวนี้นะครับหรือยอดใหม่ตัวนี้ที่กำลังแตกออกมานะครับมันจะมีเนื้อเยื่อเจริญนะครับเนื้อเยื่อเจริญคือมันจะมีเซลล์ในการแบ่งตัวในการแบ่งตัวอย่างรวดเร็วพร้อมที่จะเจริญเติบโตพร้อมที่จะยืดพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับนั่นหมายความว่าจริงๆถ้าสมมุติเวลาผมซื้อผมจะซื้อยอดก่อนเป็นหลักนะครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเขามีอัตราการแตกอัตราการเติบโตอัตราการดีดตัวเร็วที่สุดนะครับแต่ทีนี้ต้องมีปริมาณใบเยอะด้วยนะไม่ใช่เอายอดมาแล้วยอดมีแค่ประมาณใบเดียวนะครับเป็นไม้ยอดจริงแต่มีใบเดียวแต่สุดท้ายแล้วพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงมันก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้เนาะแต่นี้เจ้าไม้วางข้อล่ะไม้วางข้อถามว่าอัตราการดีดตัวเร็วไหมมันก็เร็วเหมือนกันแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณใบด้วยนะถ้าจำนวนใบยิ่งเยอะเนาะเจ้ายอดใหม่ก็จะดีดตัวเร็วเท่านั้นก็พูดง่ายๆว่าจริงๆพื้นที่ใบก็มีผลในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้พืชนะครับอันนี้เนาะทีนี้ไม้ตอเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับก็คือดูว่า ตอที่ได้มามันมีอายุเยอะหรือยังคุณอาจจะสังเกตก็ได้นะมันก็จะมีแบบเริ่มเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอันนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะแล้วก็เพราะตามันจะแตกได้ช้ากว่าเดิมแล้วนะครับแต่ถ้ายังเป็นตอที่แบบอาจจะมีสีเขียวๆเข้มๆอยู่อันเนี้ยอัตราการแตกตาใหม่มันก็จะเร็วกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเท่าก็ให้สังเกตดูง่ายๆแล้วกันเนาะว่าจะเป็นไม้ข้อไม้ยอดไม้ตอเนี่ยดูหนึ่งก็คืออายุของเขานะครับเขาเลี้ยงมานานหรือยังรากสมบูรณ์หรือยังนะครับเพราะบางทีเนี่ยต่อให้มันเป็นไม้ตอก็จริงนะครับแต่มันเป็นตอที่เพิ่งตัดมาแล้วก็ใช้คำว่าไม้ตอสุดท้ายแล้วมันก็จะแตกตัวได้ แตกต่างกันกับเจ้าตอที่มีอายุมากนะครับตออายุมากจริงแตกตัวได้อาจจะช้ากว่าตอที่มีอายุยังน้อยๆอยู่เนาะความสมบูรณ์แข็งแรงแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปริมาณใบนะดูปริมาณใบนิดนึงถ้าปริมาณใบยังเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็อาจจะคลายกังวลใจไปได้ว่าเขายังมีเปอร์เซ็นต์การแตกตัวที่ดีนะครับนี้แต่ถ้าใบน้อยๆเนี่ยอาจต้องใช้เวลานิดนึงใจเย็นนิดนึงบางคนซื้อไม้ตอมาตอมีอยู่ใบเดียวนะครับบางคนโอ๊ยทำไมใช้เวลาน้อยนานจังเลยในการแตกตัวต้องบอกว่าก็ปริมาณใบมีผลต่อการสังเคราะห์แสงต่อให้คุณอัด ใส่สารอาหารอะไรก็แล้วแต่ราดโคนต้นแต่ว่าใบมันสำคัญกว่าอยู่แล้วในการที่จะสร้างสังเคราะห์แสงสร้างอาหารไปลำเลียงไปเลี้ยงพืชนะครับอันนี้เนาะก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูเนาะในการเลี้ยงพวกนี้นะครับซึ่งจะเป็นไม่ว่าจะเป็นไม้ตอไม้ข้อนะครับหรือเจ้าเป็นยอดที่เอามาเนี่ยถามว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแต่คุณต้องเข้าใจมันด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ยอดเนี่ย สังเกตดูว่าบางพืชบางชนิดนะครับยอดคือเขาเรียกอะไรมันเป็นยอดที่มีการแปลงร่างแล้วนะครับเช่นอาจจะเป็นเจ้า ฟิโลดอนไฟเบคาตาฟิลัมอันนี้พอโตขึ้นเขาแปลงร่างแล้วบางคนก็คาดหวังให้เขาไปต่อนะเจริญเติบโตต่อนะครับเป็นรูปร่างแบบนั้นเลยอันนี้ก็เป็นข้อดีของไม้ยอดนะครับแต่ไม้ข้อเนี่ยบางทีคือพอคุณไปตัดมาปุ๊บนะครับเขาก็ชะงักแป๊บหนึ่งก็คือกลับอาจจะเข้าร่างแรกๆนะครับก็จะไม่ได้แบบอยู่ๆก็แปลงร่างไปเลยนะครับเป็นไม้แปลงร่างไปเลยสมมุติใบเนี้ยแปลงร่างแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วพอเจ้าข้อตัวเนี้ยยอดใหม่ที่แตกออกมามันยังไม่ได้แปลงร่างมันจะกลับมาสภาพเดิมบางคนบอกไปเจอเจ้ามอนสเตอร่าดูเบียนะครับอันนั้นก็จะเป็น3 stage เนาะ juvenile phase นะครับเป็นพวกโตไปเรื่อยๆโตเต็มวัยสุดท้ายแปลงร่างมีรูนะครับบางคนก็ไปซื้อตัวชำข้อเนาะตัดมาปุ๊บสุดท้ายพอโตขึ้นบอกพี่ทำไมไม่ได้มีรูเหมือนตอนแรกนะครับก็มันเป็นธรรมดาของพืชพวกนี้นะครับยอดเนี่ยยังไงมันก็แปลงร่างเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะโตไปเรื่อยๆนะครับเป็น stage ต่อไปอยู่แล้วนะครับถ้าเอาส่วนยอดมานะครับทีนี้ถ้าเป็นข้อเนี่ยมันก็จะกลับสู่สภาวะที่2หรือสภาวะที่1ก็แล้วแต่ชนิดของพืชนะครับอาจจะไม่โตออกมาปุ๊บฉีกนะครับแต่ใบต่อไปนะครับก็อาจจะฉีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของพืชด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่งข้อที่เอามาเพราะบางทีถ้าเป็นข้อที่ใกล้ๆส่วนยอดนะครับมันก็จะเจริญเติบโตใกล้เคียงกับเจ้าลักษณะของใบยอดนะแปลงร่างไปยังไงสมมติแปลงร่างเป็นระยะที่3แล้วนะครับใบใหม่ที่ออกมานะใบที่2ใบที่3ก็อาจจะเป็นลักษณะของใบสุดท้ายนะในตัวเต็มวัยก็ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นข้อแบบช่วง แรกๆล่างๆที่มันยังไม่ได้แปลงร่างมากนะการโตเป็นใบใหม่ก็อาจจะเป็นแบบ stage แรกๆนะครับนี้เนาะก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูเนาะในการเลี้ยงไม้นะไม่ว่าจะเป็นไม้ตอไม้ข้อไม้ยอดก็แล้วแต่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเขาโตเป็นยังไงนะครับจะคาดหวังให้มันแบบสมบูรณ์เหมือนกันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงในการซื้อนะครับโดยเฉพาะพวกไม้ใบเดียวไม้ใบน้อยๆหรือไม้ตอที่อาจจะมีอายุเยอะแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องใจเย็นนิดนึงในการเลี้ยงไม้แต่สุดท้ายแล้วพอเขาปรับตัวได้เขาตั้งตัวได้นะมีปริมาณใบเพียงพอแล้วสุดท้ายเขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนนะครับยังไงก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วก็ฝากsubscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจของผมด้วยนะครับมีคำถามสอบถามกันมาได้นะครับก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ